พุทธรูปาภิเสกเวทิสัม โอมเนติจิตราชาจักุยันตาจิวายันติพุทธวุฒาสเรชาตา โอมตาตเนโตเตวินโตติปัจจังขุงวิโสวตเย โอมพระเนติจิตราชาจักุยันตาจิวาเว เลเตปาชายะเตสุมาบังเกิดปิโตปเน ติกายปรินิสายสุสมาลาชา
เอโตวิโมติกติหา เอหิโอหิโสปนาเมตาเน วิโมติกติหา เรนิติสาภรณาเมตาเนโนวิโมติปัญญา เรหิโยนิโสภรณาเมตาเนโตวิโมติสาตา เรหิโยนิโสภรณาเมตาเนโตวิโมติสา เรวิติสา
ปริหารันตุสาเพปานาอเวราอภยาปัญญาอเนกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพภูตาอเวราอภยาปัญญาอเนกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปุคลาอเวราอภยาปัญญาปัญญาอเนกาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ติ
ปัญญา
มังคลาติเวสนา ยะธรรมโมเรสนามรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตยมังคลาติเมสนา ยังสังโฆเรสนา มรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตยมังคลายังเกติตังนิตวาอุรังวาสังเทสวายา นาปเนนะโนสมาธิตาปเตนะอิตาปิโพเตรัตนาปเนตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกยังวิราคังอมตะปเน ยะตาปตาสักยมเนตุปาติตังเตนะธัมเมนะสมาธิเกติตาปิสังเมรัตนาปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังพุทธเสโรปริมาณเจตุเตสมาธิมานังริกัญญมาอุตมาธินาเนอสโมนเวจนิตังวิตังเมรัตนาปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยโภคลา ตตังวสาตังจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตตังหิตายานุปตาสาวกาเนเตสุทินานิมหาปนานิตังวิสังเกรัตนานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยโภพโยธรรมนัสสะเตนะเต
โตสมัสสะนามิเตปฏิภาตามัตังวิกายกันตังมุตาเนปุเตพุทธมานาอิตามิสังเกตนาปเนตาเมเตนะสาเตนะตุวันติโหตุขีนังปราณาวานาติสัมภวังเวลาตเตนายติเกภวานเมเตเสยเพตาเวโรติตังตาเนปัจจเตยายายัมปเตโพธิตามิสังเกตนาปเนตเอเตนะสาเกนะตุวันติโหตุสัพพโรวิโนตุสัพพสันตาปวันติโตสัพพเวตมะเตกันโต ยันโต โพธิยาโมเร สักยา นัง
สายสิญจน์ ในโบสถ์ห้ามแตะต้อง สายสิญจน์ในโบสถ์ห้ามแตะต้องนะโยม เพราะว่ามีบูชา จะเป็นทางโยมห้ามแตะต้องสายสิญจน์นะโยม สายสิญจน์ห้ามแตะต้องเลย โยมไม่ต้องแตะต้องสายสิญจน์ทุกคนนะครับในโบสถ์ นะโยม และโยมที่อยู่ข้างนอก นั่งรถพักตรงไหนก็ดีแต่ต้องนะโยม เพราะว่าใครจะนั่งคาถาแตะต้องสายสิญจน์ เพราะว่าของที่พระเกศและของพระเสวย
พระพุทธาภิเษกวันที่6นะที่6นะ แต่ของสิ่งนี้ค่าในโยมนะแต่ที่สักว่าท่านแล้วถือ โยมอาจารย์ขอร้องอย่าต้องเนาะเอาไปไม่ให้เตือนคน ว่าเป็นมงคลนะแต่ถ้าในที่ท่านนั่งอยู่ เก็บเอาไว้เป็นสิริมงคลผูกข้อมือลูกหลาน ให้ประตูโยม ของฝากโยมยกก่อนนะครับแต่ต้องไม่ได้โยม ใครฝากไว้ให้ที่เหลือโยม เปลี่ยนวัฒนะ ถวายที่ไหนก็ไหน แต่เดี๋ยวพ่อแม่ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์อาจารย์วิสิต ถวาย
สายสิญจน์ในเต็นท์ ก็จะมีฐานไม่ให้นะครับ ในโบสถ์ไม่ให้นะครับ ในเต็นท์นั้นให้ได้เลยนะครับ ได้เลยที่เป็นสี่เหลี่ยมนั้นก็ได้เลยแจกออกไปเลยครับ
สายสิญจน์ที่เป็นใหญ่แต่ว่าไปเดี๋ยวไป โยมหาประกอบด้วยนะใครก็ได้ แล้วสามประตูนะ ใครอยากได้พยัญถ้าอยู่ใน ออกไปเลยสามประตูแต่ใครยังอยากได้เข้ามาในประตูนี้ใครเข้ามาในโบสถ์ปิดด้านหลังเลย นะเอาทุกคนไม่เกี่ยวข้องตอนนี้ลงด้านหลังเลย
ใครที่จะรับวัตถุมงคลที่อยู่ข้างนอกเข้ามาในบริเวณพระอุโบสถนะครับ
ประตู
เดี๋ยวแจกแล้วก็ออกนะครับไม่ให้เข้านะครับ
ยกไป ยกมาดิ
ใครจะเข้าก็เข้ามานะครับเข้ามา
อาจารย์ของวัด เอาพยายามบอกนะครับตอนนี้นะข้างอันนี้นะห้ามแตะต้องเลยพวกวัตถุมงคลตัวนี้ นะอาจารย์ช่วยบอกนะครับช่วยบอกด้วยเดี๋ยวไม่เป็นไรนะเพราะว่าจะรักษา
เดี๋ยวรอก่อนนะครับเพราะว่าวัตถุมงคลที่จะแจกนั้นวันปลุกเสกอยู่ข้างในนี้นะครับ ให้รอก่อนนะครับ
เอาละ แต่ช่วงนี้ไม่ต้องแตะต้องไปนะ ประกอบ
ไปข้างบนนะครับเข้าไปอยู่ข้างในเต็นท์
ถ้าถูกน้ำไม่ได้โยม
อยู่ในเต็นท์เลยครับ
เอาเลยผมจะมัดเลยแล้วเอามาคืนแล้วกันไปเลย แจกคนละคืนแล้วคนอ่ะ ไปแจกทิ้งแจกทิ้ง
ใครจะเอาให้เข้ามาข้างในนะครับแต่เดี๋ยวออกไปแล้วไม่ให้เข้าเลยครับ เนี่ยประตูนี้ก็ได้ ฮะ ประตูนี้เขาก็แจกแล้วนะ เนี่ยประตูนั่นแหละเขาก็เริ่มแจกแล้วนะ3 ประตู วันที่26นะครับวันที่26มีพิธีพุทธาภิเษกนะครับ
เดี๋ยว ออกไปเลยด้านนี้แจกทั้งหมดเลยโยม หาแจกไปเลยแจกไปเลยออกไปเลยพยายามสวยโยม ตัวไหนออกประตู อันนี้ถือเอาไว้
ต่อแถวเลยครับต่อแถว
ก็ออกประตูนู่นจะไม่แจกเลยโยมก็ได้ครับประตูก็ได้โยมเพราะจะสิทธิพิเศษคนอื่นเขา เนี่ยเดี๋ยวนี้เอาโน้ต อันนี้ไว้ให้พระที่สวด เอาออกเลยครับไวๆเลยแจกไวๆใครช่วยแจกเลยสิใครช่วยแจกเลยสิ ใครช่วยแจกเอาไปเลยนะเอาไปเลย
เดี๋ยว
เอาด้านเนี้ยด้านเนี้ย
มือเดี๋ยวผมไม่รู้มือไหน
ตะวันตกมีนะตะวันตกออกได้เลยโยม
ทุกคนนะครับ
แถวน้อง
ออกได้เลย
ไม่ต้องตามกันนะครับ
ข้างล่างเลยสุดพิเศษนี้ต้องให้แขกวัดเขา ข้างล่างเลยออกได้ทุกคนเลยครับมีพันผืน ต้องลงหมด เอา
ใจเย็นนะครับใจเย็นออกก่อนเลยครับ
เข้าเก็บเนาะ
ออกก่อนเลยครับ
ถ้าโยมเป็นโรควัฒนาโรคใหญ่โยม
เด็กๆอย่าเพิ่งออกเด็กๆอย่าเพิ่งออก
ไปเลย เป็นเนื้อเลยนิ่มนะครับ
โอ้ ตายแล้วตายแล้ว
2,900 วันที่ 26 รุ่นของอำเภอนะครับ อย่าลืมนะครับเหลืออีก2 วันนะครับ เดี๋ยวเอาใครเอาของฝากไว้มารับไปเลยนะโยม เอา